FC นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชีวิตการทำงานนะครับวิถีเกษตรอีสานยุคใหม่ยุคพัฒนานะ โอ้เป๊ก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 มาแล้วคุณพี่น้องเอา จากอากาศร้อนนะครับไอติมนะครับโอ้
ไป
อ๋อลีลาส่งลีลาหน่อยพี่ใหญ่ มานะครับเราก็มาดูนะครับวันนี้นะว่าได้อะไร
ไป
เสริมเพิ่มเติมมาแล้วนะครับ
เอาวะเนี่ย
นี่วันนี้ก็มาเจอตอนเช้านะครับนะที่เราไลฟ์ให้ดูก็ ผมเอาเด้อผมเอาเด้อ
เอาสาม เออสามเลย
นี่นะครับนะการ ทำตัวนี้จะเป็นที่วางนะครับถังน้ำมันไฮดรอลิกนะอันนี้ตัวกรองนะครับตัวกรองนะ
สามอัน
เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ชุดมือนะครับ ชุดคีบนะตอนนี้ก็ประกอบเข้าแล้วนะครับติดกับตัวรถแล้วเรียบร้อยนะครับ ถือว่ารูปทรงสวยงามนะครับดูมั่นคงแข็งแรงนะ นี่นะครับ ช่วงบ่ายนะครับก็น่าจะได้ทำสีนะครับดูแล้วนะครับ น่าจะได้ยกเครื่อง ไถนานะครับเดินตามลงนะครับนี่ เราจะได้เก็บสีทุกจุดแล้วครับนะ หลังจากว่าตอนนี้คือเสร็จทุกอย่างแล้วนะครับเอาจะเอาเบาะมาลองดูนะครับวันนั้นก็ได้เอาไปหุ้มเบาะนะครับนะ หุ้มข้างล่างนะครับเนี่ยโอ้ ข้างล่างเป็นเบาะหนังเทียมแท้นะครับนะ <laughs> ไม่ใช่หนังจริงนะครับหนังเทียมแท้นะครับนะต้องเข้าใจนะครับ แต่ว่าเนื้องานเนี่ยถือว่าอู้สุดยอดครับสวยงามนะครับนี่นะ นี่โอ้ดู เข้าทรงครับเข้าทรงนะ โอ้
ไม่ปัดรถสปอร์ต
เขางามเลยวะ <laughs> โอ้งาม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 
ใส่หัวเข้าไปนะ
เอ
ตั้งแต่โอ้ยเสียแต่นี่เด้อบาดนี่เสียแต่หลังคาเด้อ
อ พ่อใหญ่ใจเอ้ยเจ้า ออกแบบหลังคาดีเด้อพ่อใหญ่ใจเอ้ยเนี่ย
หลังคาผมรถ
เสียใจนะครับนี่อู้สวยงามนะครับ
จากใส่รถใส่ถุงมาเลย
ระบบนะครับนี่ เกียร์นะครับเหมาะมือนะครับ นี่จะเป็นรอบเต่ากระต่ายนะครับนี่นะช้าเร็วนะ เหมาะมือนะครับนี่ที่ใส่ของนะ นี่ก็ใส่ของได้เหมือนกันนะครับนี่ใส่ถังน้ำแข็งนะครับ ไปสู่หน้างานนะครับให้กับคนงานขึ้นอ้อยกินนะครับนะ โอ้ ระบบทุกอย่างนะครับสมบูรณ์นะครับ รอยกเครื่องลงก็ทำสีแล้วครับวันนี้
เบอร์เราได้เงินนี่ไหม
ใช่ดีเกินเงินบ่มีหรอก
เงินจากของจบเป็นเบิดทุงเหรอ
เร่งมือเร่งมือ
เอาทีเดียวพอดี
เร่งมือเร่งมือ
โอ้มาเดี๋ยวนี้เร็วเลยตัวเนี้ย
นี่นะครับสวยงามนะครับนะอัปเดตให้ FC ดูวันที่ 12 นะครับ ในการประกอบชีพนะครับ โอ้ถือว่าได้เยอะนะครับเสร็จเรียบร้อยทุกจุดนะครับพรุ่งนี้ก็ได้จะ เราเข้ามาก็ได้เห็นสีใหม่นะครับนะ ที่เหลือก็เป็นระบบคันเร่งนะครับ ระบบเบรกนะ แล้วก็ต่อหูช้างตรงนี้นะครับนะ จากนี้ก็ได้ต่อหูช้างนะครับ แล้วนั่นมาที่ได้ต่อบ่ล่ะ ตรงนั้นพันมาอยู่กระบอก
โอ้ต่อไว้แล้วต่อไว้ปัดเอาองศาเก่า
องศาเก่ามันบ่
ปัดต่อเก่า ตัวนั้นไม่ยากครับตัวนี้มีแล้ว
โอ้สบายแล้ว
แล้วก็ เก็บสีตัวนี้
เก็บสีเอา
ปิดก็สิปิดมองหันหลัง
นี่เนาะ
ข้างบ่ มันมีผู้ใดโพสต์บ่เอาแต่ว่า
<laughs>
จกออกบ่ได้พี่ นั่นล่ะ
แม่น
มันเฮ็ดผิดสูตรเด้นั่น
โอ้สวยงามเลยนะครับ
ถ้าสูตรผิดเลยเอาบ่ตั้งเลยว่า
ถือว่าสวยงามเลยนะครับโอ้ เอาพ่อใหญ่เศร้าขายไอติมซะมาไปหารับจ้างคีบอ้อยท่านนี่ <laughs> เอาสักกันเนี่ยไปหารับจ้างคีบอ้อยไปเนี่ยโอ้
มักย้อนแล้ว
สบายสบายได้ป่ะเนี่ย โอ้งามเนาะจะว่าบ่ ใครมาเห็นก็ว่าสวยนะครับ
เปิดอูรถซ้ออันนั้น เฮ็ดอ้อยรถ
<laughs>
นั่นละ เฮ็ดงานนะ ฝีมือเนี่ยอย่าไป เฮ็ดงานอันนั้นเฮ็ดอ้อยมันนะ นะให้เรานั่งเฮ็ดรถคีบอยู่เนี่ย
แม่นแท้ๆ <laughs> นะครับนะ ค้าขายไอติมก็เห็นตรงกันนะครับ สวยนะครับ สวยงามนะครับรถคีบคันนี้นะครับโอ้โห โอ้โหถือว่าเป็นอู่บ้านๆแต่ว่าได้รับนะครับ นี่ความชื่นชมนะครับนะความมาตรฐานสูงเลยนะครับ ดูหน้าตรงนะครับ นี่ ไม่มีเบี้ยวนะครับ ไม่มีคดเลยนะครับนะตรงเป๊ะนะครับ ยันมือตัวนี้มานะครับ สวยงามนะครับโอ้โห สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยนะครับ นี่ชอบที่พวงมาลัยนะครับนะนี่นะ โอ้โห แต่ว่าตรงนี้จะได้ไปแก้ไขให้อยู่นะครับนะนี่ ตัวนี้ได้ให้ช่างกุญแจนะครับ มาทำให้นะครับนะ นี่นะครับ โอ้โห สวยงามนะครับ ตามท้องเรื่องเลยนะครับอ่ะมาดูมุมนี้หน่อยนะครับ อ่ะถ่ายมุมนี้ให้ FC ดูหน่อยนะครับนะด้านล่างนี่ถ่ายแต่มุมบนให้ดูนะครับ นี่ด้านล่างเลยนะครับ นี่นะ โอ้โห แหมมันรับกันสวยงามเลยนะครับ โอ้อยากเห็นมันวิ่งแล้วพี่น้องตอนนี้นะสำหรับรถคีบคันนี้นะครับ แหม อยากเห็นมันแล่นนะ หาหมดไอ้สาพันมาใช่ <laughs> เออ ช่างกำลังเสริมเย็นอยู่นะครับ ตอนนี้นะ จากขับเคี่ยวมาตั้งแต่ตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็เสริมเย็นนะครับ ในการกินไอติมนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นหูช้างนะครับพี่น้องนะนี่ รอประกอบแล้วครับ ทุกชิ้นงานนะครับ ทุกชิ้นงานรอประกอบ ชุดมือก็ได้มาตรฐานนะครับ มันค่อนข้างจะดูแข็งแรงและบึกบึนกว่าตัวเก่านะครับนะ ตัว เสริมแข็งนะครับ ตัวนี้ก็ ไล่เชื่อมยังไม่เต็มดีนะครับน่าจะไล่เชื่อมให้อีกนะครับ นี่ประกบเข้าไปนี่เป็นปีก นะครับ สนับเลยครับนะสนับปีกนะครับ ของซูเปอร์เซย่าเลยครับนี่นะโอ้โห สวยงามนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เห็นลงสีแล้วนะครับ FC นะ พรุ่งนี้ก็จะ ดูลื่นตาแล้วนะครับนะตรงไหนที่มันเป็น ตะปุ่มตะป่ำก็น่าจะได้เกียร์ออกแล้วครับนะ น่าจะทำสีแล้วนะครับตรงนี้ โอเคครับ FC นะครับ เอาไว้ตามต่อนะครับ อัปเดตในวันพรุ่งนี้ต่อนะครับ วันนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ